เดี๋ยวนะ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 
ได้ยังได้ยังเอาไปเอาไป
นึกว่ามันแค่ตรงนี้
อัดวีโออัดวีโอไม่ได้เอากล้องเอาความซูมมาอันไหนอัดได้
อันนี้อันนี้อันนะ
อันไหน
หรือจะเอารถอันนั้นถ่ายเนี่ย
อันนี้ถ่ายไม่เป็น
งั้นก็เดี๋ยวอันนี้อัด
เฮ้ยอันนี้ถ่ายไม่เป็น
วีโอเลยใช่ไหม
เอออันนี้อัดวีโอเลยอันนี้ถ่ายไงถ่ายไม่เป็นเลย
ก็กดถ่ายได้เลย
เฮ้ยอย่างนี้ไอ้แม่งไอ้แม่ง
เอ้า เบลอไว้เบลอไว้
กดตรงไหนวะ เออ
ระวังกูชนนะตีไม่ชน
เฮ้ยไอ้ลุง เอาพี่ติ๊ดเร็วพี่ติ๊ดเร็ว เร็วเร็วพี่ติ๊ดพี่ติ๊ด เฮ้ย
หนักหนักมาไม่ถึง
ไม่ใช่พี่ที่เบรกไว้เลยแล้วไม่ มึงให้กูรีบรู้ถ้ากูเจ็บ
ไม่ใช่ของพี่ติ๊ดไม่ไป
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นวีโอก็เนี่ยทำไม่เป็นหรอกเอาสต็อปด้วยทำไม่เป็นหรอก
ตอบไงต้อง
ปั๊บปั๊บปั๊บมาแล้ว